มาอีกแล้วนะครับสำหรับหวยลาวนะครับงวดวันที่ 15 เดือน 10 นะครับ งวดนี้ก็ได้นำเลขเด่นมาให้พิจารณาดูตามเคยนะครับ เป็นเลขสูตรสำเร็จนะครับ คำนวณเสร็จก็นำมาลงให้ดูเลยนะครับง่ายกับการชมนะครับ หวยลาวงวดนี้นะครับ เด่น 7 กับ 2 นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับส่วนงวดที่ผ่านมาขออภัยนะครับ หลุดเลยนะครับ ไม่เข้าเลยหลุด งวดนี้ขอแก้มือนะครับ สำหรับหวยลาวงวดนี้ก็มีเลขจับคู่นะครับ ก็งวดนี้ก็สูตรเด็ดแล้วก็พิเศษนะครับสำหรับเลขจับคู่นะครับ เลขจับคู่ลาวนะครับงวดนี้ 9 คู่นะครับ ท่านชอบ 7 หรือชอบ 2ท่านก็เรียกเอานะครับ หรือไม่ชอบจับคู่ที่ผมจับให้ก็นำไปจับเองก็พิจารณาเองนะครับ ชอบคู่ไหนค่อยเอาไม่ชอบก็ดูผ่านๆไปก่อนนะครับ หวยลาว งวดวันที่ 15 ก็ได้นำมาให้พิจารณาเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผู้ที่เข้าชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วนะครับ ขอให้ท่านโชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ